อ่าสวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจของช่างเดชดีเซลเหมือนเดิม วันนี้ก็มีโมปั๊มครับพี่น้องโมปั๊ม อ่า วันนี้จะมานำเสนอการโมปั๊มของ อี ซู หก บี จี อ่านี่ลูกค้าไปซื้อปั๊มมา ปั๊มเร่งแข็ง ปั๊มเร่งแข็งของรถเกี่ยวมา ก็ สูบ สูบสุดท้ายนะครับสูบหก หรือยังไงก็ไม่รู้แหละน้ำมันไม่ขึ้น อ่าน้ำมันไม่ขึ้นแต่ติดง่าย น้ำมันไม่ขึ้นตัวนี้ปั๊มเก่าครับ หก บี จี ขีดสาม อ่าขีดสาม เป็นปั๊มเทอร์โบ อ่าเป็นปั๊มเทอร์โบพี่น้อง อ่าวันนี้ก็ช่างเดชก็จะตอนตอนระบบ ตูดเทอร์โบออก อืม อันนี้ก็ ปั๊มลูกนี้ใช้ไม่ได้ครับปั๊มเก่าก็ใช้ไม่ได้ ก็จะได้ประกอบสีแดงนี้คืนให้เขาให้ลูกค้าไปเคลมไปคืน อืมแล้วก็ทีนี้ก็ เจอสีเขียว พี่น้อง อ่าอันนี้สีเขียวครับใสกิ้ง อ่าตัวนี้รับประกันครับ อ่า รับประกัน แรงแน่นอนครับตัวนี้ อืม อันนี้ หก บี จี ครับผม นะฮะนี่ก็ตูดปั๊มครับล้างไว้เรียบร้อยแล้ว อ่า ตูดตูดเก่าก็จะมี มีตัวนี้ มีรูเนี้ยอ่าตัวนี้ก็นี่ แล้วก็นี่ฝา นี่ครับผมวันนี้ก็ มานำเสนอใหม่ อือฮึ มาได้ครับภาคอีสานแถวสุรินทร์ ถ้าจะทำเป็นเร่งแข็งเร่งอ่อน เร่งบนเร่งข้าง ทำให้ได้ครับผม สปริงก็เขาบอกว่า สปริงก็แบบนี้แล้วก็ใช้ไม่ได้ครับต้อง กลัวมันจะสะดุด รถคันนี้วิ่งสะดุดครับวิ่งสะดุด เดี๋ยวหาสปริงก่อน มีเยอะครับอะไร อะไรปั๊ม เห็นกองกองอยู่นี่ไม่ใช่ว่าอะไรนะพี่น้องนะ เอาไว้เป็นอะไรใช้ได้หมดทุกตัว อืมยามพี่น้องเดือดร้อนมาก็เก็บใส่เก็บใส่ใช้ได้แรงกว่าเดิมอีก อืม วันนี้ก็มา หัวฉีดก็มีพี่น้อง อันนี้น่าจะ อี เอช เจ็ดร้อย หัวฉีด ฝา อ่ะ อันนี้เร่งแข็ง เร่งกวนา ตัวนี้ก็ซ่อมได้ครับอันนี้ก็ ติดยากติดแล้วติดเลย เบาดับ อืม อย่างลูกปั๊มมีปัญหา ก็จะได้แลกเปลี่ยนกับลูกค้าไว้ ไว้โมต่อ อ่าฮะอันนี้อุปกรณ์ครับผมอุปกรณ์ อุปกรณ์บ้านๆพอแต่พอทำได้ครับ อันนี้ตัวกระชากเฉินหลง อืม ยากขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ได้ทำมานาน <laughs> มีคนขนนก อืม ก็วันนี้ก็จะโมครับผม อ่า ก็อีกประมาณเย็นๆพี่น้อง อืมเดี๋ยวให้พาดูรถ อืม อีซูหกล้อดำครับผม อ่า อันนี้ก็ไปจัดปั๊มมา นี่ครับ อ่าโล่งแล้วอืม ก็ จะได้โมให้เขา อีกสักพักใหญ่ๆเดี๋ยวมาติดตามผลงานว่าจะเร่งดีหรือไม่ดี อ่าฮะ ก็จะใส่ สปริงให้มันค่าให้มันแข็งขึ้นอีกนิดนึง เพื่อที่จะว่าให้มันสู้หน่อย แต่ก็ไม่เอาถึงกับวาล์วซิ่งสปริงโตเหมือนเขาไม่เอา รถทำกิน ขี้เกียจตามซ่อม ครับพี่น้อง วันนี้ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เมื่อเลินก็จะได้ปล่อยคันนี้ออก อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เมื่อเลินปล่อยคันนี้ออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว หก บี จี หก บี จี อืม หก บี จี เสร็จเรียบร้อยฟิตเครื่อง อ่าเดี๋ยวจะลองอัปเดตใหม่ ก็ฝากติดตามผลงานไว้ด้วยครับพี่น้อง วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย อืม อันนี้งานแปลง ใกล้จะเสร็จแล้ว อืม อ่า ก็ลงมือครับพี่น้องวันนี้ โมปั๊มก่อน เดี๋ยวเป็นไงก็เดี๋ยวจะอัปโหลดให้พี่น้องได้รับชมอีกทีนึง ก็คลิปสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องอ่าสวัสดีครับผม